สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับคุยกับโต๊ะเนี่ย จะพาเรานะครับไปวิเคราะห์บอลนะครับประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับคุยกับโต๊ะนะครับคัดมาให้ด้วยกันทั้งหมด สี่ คู่นะครับจาก สอง ศึก ศึกแรกเนี่ยเป็นศึก ยูโรปาลีกนะครับและอีกศึกหนึ่งเป็นศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็ คู่แรกนะครับเป็นโรเซนบอกนะพบกับไมค์ศูนย์ห้านะนะครับจากศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับตอนเวลา ห้าทุ่ม นะครับคู่ที่สองเนี่ยเป็นมิดทิลแลนด์พบกับ คู พี เอส นะครับจากศึกยูโรปาลีกนะครับคู่ที่สามเป็นมันโมพบกับซิกมา โอโลมุสนะครับตอนเวลาเที่ยงคืนนะครับจากศึก ยูโรปาลีกนะครับและคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้เนี่ยเป็นฮักเคนนะครับพบกับ ซี เอฟ อาร์ คูนะครับตอนเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับจากศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็ก่อนเรานะครับจะไปรับชมการวิเคราะห์บอลประจำค่ำคืนนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ศึกคู่แรกนะครับจากศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเป็นการพบกันระหว่างโรเซนบอกกับไมค์ศูนย์ห้า คู่นี้เนี่ยเตะเวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะครับหรือว่าเวลา ห้าทุ่มนั่นเองนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างโรเซนบอกนะครับฟอร์มการเล่นห้านัดหลังที่ผ่านมานะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง นะครับนัดล่าสุดเนี่ยไปชนะฮัมมาบี้มาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับจากการออกไปเยือนในบ้านของฮัมมาบี้ นะครับส่วนทางฝั่งของไม้ศูนย์ห้านะครับห้านัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยยังคงไร้พ่ายนะครับชนะมาสามนัดนับเสมอสองนัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยไปชนะไดนาโม เดสเดนมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับจากการออกไปเยือนของไม้ศูนย์ห้านะครับ และสำหรับคู่นี้นะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเป็นนัดแรก นะครับสำหรับการเจอกันในครั้งนี้นะครับก็ ถ้าไปดูกันที่ตามแฮนดิแคป นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นไม้นะครับศูนย์ห้าเนี่ย บุกมาต่อโรเซนบอกนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับตามทรรศนะบอลนะครับคุยกับโต๊ะเนี่ย ผมมองว่าแนะนำให้เลือกเชียร์บอลรองอย่างโรเซนบอกมากกว่า นะครับเนื่องจากโรเซนบอกเนี่ยตัวเองนะครับมีมีโอกาสที่ดีกว่านะครับเนื่องจากได้เล่นในบ้านนะครับและบวกกับฟอร์มของตัวเองเนี่ยที่ไม่ได้แย่เกินไป นะครับก็อาจจะมีโอกาสที่จะสามารถ ยื้อนะครับในนัดแรกไว้ก่อนได้ นะครับส่วนทางฝั่งของไม้ศูนย์ห้านะครับนัดนี้เนี่ย ได้เปรียบเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับที่แบบโดดเด่นเอาจริงๆในเกมนอกบ้านนะครับจากห้านัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยเล่นนอกบ้านสามนัดชนะทั้งสามนัด นะครับแต่เนื่องจากนัดนี้เนี่ยเป็นเลกแรกนะครับไม้ศูนย์ห้าก็จะใส่เต็ม อาจจะเป็นไปได้ยากนะครับเนื่องจากตัวเองเนี่ยออกมาเยือนด้วย นะครับก็มีโอกาสที่จะเล่นกันแบบถนอมน้ำใจนะครับเนื่องแต่ด้วยความที่มันเป็นบอล รอบคัดเลือกแล้วนะครับ ก็ดูท่าแล้วเนี่ยไม้ศูนย์ห้าเนี่ยอาจจะกดหน่อยแต่อาจจะไม่ได้ใส่เต็มแรง น่าจะเก็บแรงนะครับไว้ไปใส่นัดหน้าในการเล่นในบ้านของตัวเองมากกว่านะครับผมเลยมองว่าสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ย บอลรองอย่างเจ้าบ้านโรเซนบอกนะครับมีความได้เปรียบมากกว่านะครับกับแฮนดิแคปที่ ไม้ศูนย์ห้าเนี่ยบุกมาต่อถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับเสมอกันแค่นี้เนี่ยโรเซนบอกก็หวานเจี๊ยบแล้วนะครับ เราไปดูกันต่อที่คู่ที่สองนะครับจากศึกยูโรปาลีกนะครับเป็นการพบกันระหว่างมิดทิลแลนด์กับ คู พี เอส นะครับคู่นี้เนี่ยเตะเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นะครับสำหรับคู่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังที่ผ่านมากันก่อน นะครับเจ้าบ้านอย่างมิดทิลแลนด์นะครับห้านัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยยังคงไร้พ่ายนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ชนะมาสามนะครับเสมอไปสองนัด นะครับนัดล่าสุดเนี่ยไปชนะโบขับมานะครับศูนย์ประตูต่อสองนะครับจากการออกไปเยือนของมิดทิลแลนด์ นะครับส่วนทีมเยือนอย่าง คู พี เอส นะครับในค่ำคืนนี้เนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างดุเดือด นะเพราะว่าห้านัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยชนะมาห้านัดรวดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยไปชนะอินเตอร์ตูคูมานะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับจากการเล่นในบ้าน นะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับคู่นี้เนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับในค่ำคืนนี้เนี่ยจะเป็นนัดแรกที่ได้เจอกันระหว่างมิดทิลแลนด์กับ คู พี เอส นะครับ และสำหรับคู่นี้นะครับถ้าว่าตามแฮนดิแคปนะครับเป็นมิดทิลแลนด์นะครับเปิดบ้านต่อ คู พี เอส นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับตามทรรศนะบอลนะครับคุยกับตัวเนี่ยแนะนำให้เลือกเชียร์บอลรองอย่าง คู พี เอส นะครับเพราะว่า ต้องบอกก่อนว่าอันดับแรกนะแฮนดิแคปเนี่ยเปิดมาค่อนข้างแปลกนะครับถ้าดูจากฟอร์มของ คู พี เอส นะครับต้องบอกว่าเปิดสูงไปหน่อยนะสำหรับมิดทิลแลนด์ นะครับถ้าเปิดมาเพียงแค่ไม่เกิน ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ย ผมมองว่าหวังลุ้นมิดทิลแลนด์ได้อยู่ นะครับ ก็ สำหรับการที่แนะนำเป็นบอลรองอย่าง คู พี เอส นะครับพูดได้ง่ายๆเลยว่ามิดทิลแลนด์นะครับ ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังที่ผ่านมาเนี่ย จากการเล่นในบ้านตัวเองนะครับสองนัดเนี่ยชนะหนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดนะครับ ส่วนทางฝั่งของ คู พี เอส นะครับเกมเยือนนะครับเล่นไปทั้งหมดสองนัดนะครับชนะทั้งสองนัด ผมเลยมองว่าค่ำคืนนี้เนี่ยฟอร์มของทั้งคู่เนี่ย ดีกันทั้งคู่นะครับไม่มีใครแย่ไปกว่าใครนะครับเนื่องจากก็ยังไม่แพ้ใครเลยในช่วงห้านัดหลังที่ผ่านมา แต่ถ้าถามว่าในค่ำคืนนี้นะครับถ้าให้เลือกเชียร์ทำไมถึงเลือกเชียร์ คู พี เอส นะครับผมมองว่า คู พี เอส เนี่ยดูดีกว่านะครับเนื่องจากแฮนดิแคปที่มิดทิลแลนด์เปิดออกมาเนี่ย ต่อถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับอย่างที่ผมพูดไปตอนข้างต้น นะครับยังไงค่ำคืนนี้เนี่ยภาษีทางฝั่งของ คู พี เอส เลยดูดีมีมากกว่านะครับ คู่ที่สามนะครับจากศึกยูโรปาลีกนะครับเป็นการพบกันระหว่างมันโมกับซิกมาโอโลมุส นะครับสำหรับคู่นี้นะครับเตะเวลาเที่ยงคืนนะครับหรือว่า ยี่สิบสี่ นาฬิกาประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับก็สำหรับคู่นี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันที่ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังที่ผ่านมากันก่อน นะครับเจ้าบ้านอย่างมันโมนะห้านัดหลังเนี่ยชนะสองนัดนะครับเสมอหนึ่งนัดและแพ้สองนัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยไปแพ้ไปชนะฮัมสตัดมาศูนย์ประตูต่อสี่ นะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างซิกมาโอโลมุสนะครับ ห้านัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง นะครับ ก็ต้องบอกว่าฟอร์มนะครับค่อนข้างสูสีกันน่าดูแต่เพียงแค่ว่ามันโมนะห้านัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยเล่นในบ้านตัวเองนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับจากสามนัดที่เล่นห้านัดหลังที่ผ่านมา ส่วนทางฝั่งของซิกมานะครับออกไปเยือนสองนัดนะครับก็ชนะหนึ่งนัดแพ้หนึ่งนัดนะครับ และสำหรับคู่นี้นะครับตามแฮนดิแคปเนี่ยเป็นเจ้าบ้านอย่างมันโมนะครับเปิดบ้านต่อ ซิกมา โอโลมุสนะครับอยู่ที่หนึ่งลูกนะครับตามทรรศนะฟุตบอลนะครับคุยกับโต๊ะเนี่ยแนะนำนะครับให้เลือกเชียร์บอลรองอย่างซิกมาโอโลมุสนะครับถึงแม้ว่าคู่นี้เนี่ยมันโมนะครับจะได้เล่นในบ้านก็จริงแต่ผมมองว่าฟอร์มของมันโมณตอนนี้เนี่ย ก็ยังไม่ค่อนข้างโอเคนะครับเนื่องจากยังมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่บ้าง นะครับ ส่วนทางฝั่งของซิกมานะครับยังถือว่าทำได้โอเคอยู่นะครับจากที่แพ้มาแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับจากห้านัดท้ายที่ผ่านมา เลยมองว่าสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยภาษีที่ดีกว่าก็คือบอลรองอย่างซิกมาโอโลมุสนะครับเนื่องจากแฮนดิแคปเนี่ยเปิดมาค่อนข้างสูงด้วยนะครับ มันโมต่อถึงหนึ่งลูกนะครับเท่ากับว่ามันโมเนี่ยต้องยิงให้เกินสองลูกนะครับถ้านัดนี้เนี่ยซิกมานะครับสามารถเอาชนะหรือยื้อเสมอได้เนี่ยก็สบายใจได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับภาษีเนี่ยมากกว่าอยู่แล้วนะครับสำหรับบอลรองอย่างซิกมาโอโรมุสนะครับ และคู่สุดท้ายนะครับในค่ำคืนนี้เนี่ยจากศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเป็นการพบกันระหว่างฮัตเคน กับ ซี เอฟ อาร์ คู่นะครับคู่นี้เนี่ยเตะเวลาเที่ยงคืนนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะคู่นี้เนี่ยเตะเวลาเที่ยงคืนครึ่ง นะครับก็ จากฟอร์มการเล่นห้านัดหลังที่ผ่านมานะครับเจ้าบ้านอย่างฮักเคนเนี่ยชนะนัดเดียวนะครับเสมอหนึ่งนัดแพ้สามนัด นะครับนัดล่าสุดเนี่ยไปแพ้ให้กับออยเตอร์มาศูนย์ประตูต่อสองนะครับจากการเล่นในบ้านของตัวเอง ส่วนทีมเยือนอย่าง ซี เอฟ อาร์ คูนะครับ ห้านัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยชนะหนึ่งนัดนับเสมอหนึ่งนัดและแพ้สามนัดเช่นเดียวกันแต่นัดล่าสุดเนี่ยไปเสมอกับ โบโตโบโตซานี่มานะครับสามประตูต่อสามนะครับ ทำให้เห็นว่านะครับ ซี เอฟ อาร์ คูเนี่ยดูดีกว่าในค่ำคืนนี้นะครับจากนัดล่าสุดที่ผ่านมา และสำหรับคู่นี้นะครับตามแฮนดิแคปเนี่ยเป็นฮักเคนนะครับเจ้าบ้านเนี่ยเปิดบ้านต่อ ซี เอฟ อาร์ คูนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ตามทรรศนะบอลนะครับคุยกับโต๊ะเนี่ยแนะนำให้เลือกเชียร์บอลรองอย่าง ซี เอฟ อาร์ คูนะครับเป็นทีมเยือนในค่ำคืนนี้นะครับที่แนะนำไว้นะครับเนื่องจาก ฟอร์มการเล่นของฮักเคนนะครับ ห้านัดหลังที่ผ่านมานะครับเล่นในบ้านตัวเองเนี่ยสามนัดนะครับต้องบอกว่าแพ้ทั้งสามนัด นะครับเป็นอะไรที่ ไม่น่า ไม่น่าจะไหวในค่ำคืนนี้นะครับบวกกับค่ำคืนนี้เนี่ยฮักเคนเนี่ย ดันเป็นฝ่ายต่อด้วยนะครับที่แฮนดิแคป ศูนย์จุดสองห้า นะครับส่วนทางฝั่งของ ซี เอฟ อาร์ คู่ นะครับห้านัดหลังที่ผ่านมานะครับเล่นในบ้านเนี่ยนัดเดียว ต้องขออภัยเล่นนอกบ้านนัดเดียวนะครับและไปแพ้ให้กับบาก้ามาสองประตูต่อศูนย์ แต่ถ้าดูจากนัดล่าสุดนะครับผมมองว่าความเป็นไปได้ในค่ำคืนนี้เนี่ยที่ ซี เอฟ อาร์ คูนะครับจะยันเสมอไว้ได้เนี่ยเป็นไปได้สูงนะครับเพราะฟอร์มของฮักเคนก็ไม่ได้ดีอะไรเลยนะครับยังไงเนี่ยดูท่าแล้วเนี่ยภาษีของ ซี เอฟ อาร์ คูในค่ำคืนนี้เนี่ยมีมากกว่าทางฝั่งของฮักเคนอยู่แล้ว นะครับยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะสำหรับบอลรองอย่าง ซี เอฟ อาร์ คูนะครับ และค่ำคืนนี้นะครับช่วงสุดท้ายเนี่ยกับสรุปแนวทางฟุตบอลนะครับคุยกับโต๊ะนะประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะคุยกับโต๊ะเนี่ยแนะนำมาด้วยกันทั้งหมด สี่ คู่นะครับจาก สอง ศึกนะครับศึกแรกเนี่ยเป็นยูโรปาลีกและศึกที่สองเป็นศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ คู่แรกเนี่ยเป็นโรเซนบอร์กนะครับพบกับไมค์ศูนย์ห้าจากศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับตอนเวลา ห้าทุ่ม นะครับแนะนำเป็นมิดทิลแลนด์นะพบกับคูต้องขออภัยด้วยครับแนะนำเป็นบอลรองอย่างโรเซนบอกนะครับที่แฮนดิแคปบวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับคู่ที่สองเนี่ยเป็นมิดทิลแลนด์นะพบกับคู พี เอส นะครับตอนเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับจากศึกยูโรปาลีกนะครับคู่นี้เนี่ยแนะนำเป็นบอลรองอย่างคู พี เอส นะครับที่แฮนดิแคปบวก หนึ่งจุดเจ็ดห้า และคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้เนี่ยต้องขออภัยคู่ที่สามเนี่ยเป็นมันโม่นะพบกับซิกมาโอโลมุสนะครับตอนเวลาเที่ยงคืน นะครับแนะนำเป็นบอลรองอย่างซิกมาโอโลมุสนะครับที่แฮนดิแคปบวกหนึ่งและคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้เนี่ยเป็นฮักเคนนะพบกับ ซี เอฟ อาร์ คูนะครับตอนเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ แนะนำเป็นบอลรองอย่าง ซี เอฟ อาร์ คูนะครับที่แฮนดิแคปบวก ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ก็ยังไงนะครับในค่ำคืนนี้เนี่ยก่อนเราจะจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารหรือกิจกรรมดีๆที่คุยกับโต๊ะจัดเตรียมไว้ด้วยนะครับ ยังไงค่ำคืนนี้เนี่ยคุยกับโต๊ะก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ